เขาเหมือนเดิมใช่ปะ เราก็เท่ากับ นะครับ มันก็คือ pi r กำลังสองแต่ว่ามี2ฝา บวกด้วย2 pi r คูณด้วย h ถูกไหมในเริ่มจำได้แล้วเนาะ2คูณ pi แล้วก็ r คือ4นะอย่าโดนหลอก บวกด้วย2คูณ pi แล้วก็ r คือ4แล้วก็ h คือ19นะครับ เพราะนั้นข้างหน้าคือ4 4 16เป็น32 พายนะครับ ข้างหลังเป็น4 2เป็น8นะเอา8คูณ19กดเครื่องสักนิดหนึ่งนะ8คูณ19 152นะครับ รวมกันลงท้ายได้4นะ แล้วก็8 184พายตารางหน่วย โอเคไหม ตรงไหม
ครับ
ได้เยี่ยม ไป กลุ่มที่3ครับกลุ่มที่3มีแค่2ข้อเองอันนี้ง่ายด้วย จงหาพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกต่อไปนี้ครับผม พี่ว่าเราทำไปพร้อมกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่ยากนะมันง่าย เดี๋ยวเอา ตัวคนหลบมาข้างนี้ดิ ปึ๊บไว้ แป๊บนะ โอเค มาฮะเฉพาะผิวข้างเหรอผิวข้างก็คือ2 pi rh ถูกปะ นะ2 pi r คูณ h 2คูณด้วย 3.14 คูณด้วยเท่าไหร่วะ 2.5 ฟุต คูณ h คือ 9ก็กดเครื่องเลยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะ กดเครื่องใช่ไหม2เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ2คูณ 3.14 คูณ 2.5 แล้วคูณ 9 นะครับ คำตอบก็คือ 141.3 อันนี้หน่วยเป็นอะไรเนี่ย ตารางฟุตครับ โอเคไหม นี่คือข้อแรก อ่ะเริ่มต้นเครื่องหมายเท่ากับมาก่อนแล้วไงต่อครับ
อืม
เอาแต่พื้นที่ผิวครับ ผิวข้าง
อ่า 2 คูณ 22 ส่วน 7 คูณ 7 คูณ 13
เก่งมากครับผมโอเคไหม
ก็จะตัด7ได้เลยครับ แล้วก็จะได้ 44 คูณ
ใช่
13
ดีมากฮะ คำตอบก็คือ 44 คูณ 13 นะครับ ซึ่งขอกดเครื่องนะ 44 คูณ 13 ได้ 572 ครับผม ตารางเซน จริงๆตรงนี้พี่ขอเพิ่มบรรทัดแรกมาหน่อยนึง ก็คือ2 pi r h โอเคไหม ตามนี้ครับ อ่ะ จดไป เยี่ยม